วันที่ไม่แต่งหน้าก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมหน้าฉันสว่างจังเลย <laughs> อ๋อไปทำฟันมา
Turn around, is I just wanna have fun. Turn around, turn around. I just wanna have fun. Turn around.
สวัสดีค่ะซีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ cosdent คลินิกค่ะ คิดถูกมากที่ทำเพราะว่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปมั่นใจขึ้นมากๆ เอาเริ่มจากการที่เราแบบพูดก่อน เมื่อก่อนเวลาเราพูดอะไรเงี้ยเราก็จะมีความแบบไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจส่วนหนึ่งไม่พอ แล้วเวลาเราจะแสดงออกสีหน้าอารมณ์ในการแบบยิ้มหัวเราะ เราก็จะมีความรู้สึกเราไม่อยากยิ้มอ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบยิ้มแล้วเราไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นมากๆ
อืม
เวลาเราแบบหัวเราะหรือยิ้มหรือแสดงอารมณ์อะไรออกมา เหมือนมี reference ของคุณเมจิอะค่ะเพราะว่าคุณหมอแจเขาทำให้คุณเมจิใช่ไหม
อา
แล้วเรารู้สึกว่าเป็นยิ้มที่แบบน่ารักดูเด็ก ก็เลย request ไปว่าอยากได้ความแบบยิ้มแล้วยังดูสวยด้วย
อืม
แต่ก็มีความน่ารักไม่แข็งจนเกินไป
อืม
ให้ยังดูมีความแบบธรรมชาติ
มันเป็นอย่างที่เราต้องการไหม
เป็นค่ะ มีความรู้สึกว่าฟันเนี่ยมันทำให้หน้าเราดูเด็กลงได้นะคะ ถ้าฟันเราอ่ะมันซีกเล็กหน้าเราก็จะมีความดูสั้น แต่พอเราฟันเราดูยาวขึ้นอ่ะ รู้สึกได้เลยว่าหน้าเราดูยาวขึ้น สีฟันก็มีผลเหมือนกันทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น หน้าเราดูสว่างสดใสขึ้น
อย่างงี้ทาลิปสีไหนก็ได้แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะแบบว่าส้มแดงเฉดไหนก็คือฟันสวยมาก
<chuckles> อืม
วันที่ไม่แต่งหน้าก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมหน้าฉันสว่างจังเลย <laughs> อ๋อไปทำฟันมา ก็อย่างเสียจะมีปัญหาเรื่องฟันข้างๆกระต่ายค่ะ เวลาเรายิ้มอ่ะมันไม่แบบโค้งๆเต็มๆ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่แบบ request คุณหมอไปว่าอยากให้มันยิ้มแล้วแบบดูเต็ม แต่ก็ยังไม่ได้แข็งจนเกินไปอันเนี้ย แต่ว่าคุณหมอแจนเขาทำแบบถูกใจซีมากเลยว่ามันดูแบบธรรมชาติด้วยมันดูไม่ได้หลอกจนค่ะใช่
อืม อืมเหมือนคุณหมอเขาก็เข้าใจปัญหาของคุณซีด้วยเนาะ
ใช่เข้าใจปัญหาฟันมันแบนเลยค่ะ มันไม่โค้งมันไม่มีความแบบโค้งม้น
อ่าอยากให้ฟันแบบมีความ โค งยิ้มแล้วแบบโค้งมากขึ้น
ใช่ รู้สึกว่าคุณหมอเข้าใจปัญหาเรา แล้วก็ทำตามแบบ request เราได้แบบตรงใจแบบมากๆ เอาจริงตอนแรกเสียไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่เรา request ไปอ่ะมันจะเข้ากับเราไหม แต่คุณหมอก็ไปออกแบบดีไซน์ให้เข้ากับเราที่สุด ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ มันเป็นเรื่องของความมั่นใจเนาะ อย่างซีอ่ะซีทำมาซีรู้สึกว่ามันคุ้มตรงที่มันอยู่กับเรา แล้วมันอยู่บนใบหน้าเรา ในการที่เราจะแบบคุยกับใคร contact งานอะไรเงี้ย มันเสริมความมั่นใจเราแบบมากๆ มันส่งผลให้งานเราดีขึ้น คิดไม่ผิดเลยที่มาทำ
อืม
Happy ขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่ๆแบบ cosdent ทุกคนนะคะ จะบอกว่าที่นี่ดูแลแบบดีมากๆเลยทุกคน พี่ๆพนักงานดูแลดีจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกที่มาทำที่ cosdent คลินิกค่ะ
A little bit of fun. Let me feel a million pretty sparks.
กดไลค์กด subscribe COSDENT ด้วยนะคะ มา follow กันเยอะๆนะคะ
Cosdent Company Limited. Crafting smiles, inspiring lives.